ก็สวัสดี <coughs> FC ทุกท่านที่เข้ามารับชม รัฐบาลไทยเนาะ ก็แสดงความดีใจด้วยที่ท่านมีโชคมีลาภ งวดที่ผ่านมา ก็ขอให้ท่านมีโชคมีลาภต่อไปเรื่อยๆ กับ ซองร่วมบุญหลวงตาวัดเมือง รอซองที่ 2ในงวดต่อไป ช่วงปีใหม่ครับผมขอให้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ FC ที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีเด็กใหม่ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาที่บ้านช่างจรวดบ้านเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับกับบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องครับยามค่ำๆนะครับพี่น้องครับ ก็ได้เดินทางมาวันนี้เราจะมาตามแนวทาง รัฐบาลไทยนะครับพี่น้องครับ วันที่ 16 ธันวาคม 2568 กับ ซองแรกของ
หลวงตาวัดเมือง
หลวงตาวัดเมืองกับช่างจรวดนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับช่างจรวดครับ
ต่างข่าวไทยสอง ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่าน
ครับผม
งวดที่แล้ว เลขหลุดก็ขอโทษขออภัย
ครับผม
ครับ ก็เลยมี FC ที่โทรมาทางโทรศัพท์
อืม
กับทางไลน์ว่าขอเลขหลวงตาวัดเมืองครับ ผมก็ทำเลขมาประมาณ2 ปีเนาะ
ครับ
ก็มี FC มาเยอะแยะ ก็ถือว่าเยอะขึ้นเรื่อยๆเลข คนที่ชอบทางเลข รัฐบาลไทยเนี่ย ผมก็เพิ่งอยู่วงการเลขมาประมาณ2 ปีเนาะ เลขมีตั้งหลายเลข มีตั้งแต่เลขต้นไม้ขูดต้นไม้ เลขสิงสารสัตว์เลขสารเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เลขร่างทรง
ครับ
มีเลขร่างทรงมีเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเลขต้นไม้ มีเลขความฝัน แล้วจะดวงใครจะถูกโฉลกกับเลขตัวไหน
ครับ
ครับผม
ในระยะเวลา2 ปีศาลผมก็ทำ แต่เลขศาลที่ผมทำคือศาลท่านจะไม่ให้ ขอบ่อย
อืม
ถ้าเขาบ่อยหมายถึงว่าเราไม่ทำงาน
ครับ
ท่านก็จะให้ประมาณขอเองได้เองแต่เวลาปล่อยคลิปมากเลขจะไม่ค่อยออก
ครับ
แต่ถ้าขอเป็นการส่วนตัวที่ผมทำศาลองค์ดำที่ผมศรัทธาและนับถือเนี่ย
จะได้ตลอดเลย
เวลาผมตกทุกข์ได้ยากเวลาผมขอก็จะได้เอง ถ้าปล่อยคลิปบางทีก็ออกบางทีก็ออกน้อยเหมือนเป็นดวงของแต่ละคนแต่ละท่าน
ครับ
ครับ
ที่ผมทำมามีเลขศาล กับเลขพระอาจารย์ ที่ให้ FC ที่ทักเป็นลายส่วนตัว ก็ถือว่า เลขที่เข้ามา ที่ให้ FC มา เลขที่เหมาะสมของที่สุด จากที่พระท่านทักวันนั้นที่ผมไปเอาเลข FC ท่านว่า ดวงผมเนี่ยเหมาะสมกับเลขซอง
อืม
เลขศาลก็เหมาะสมเป็นรองลงมาแต่ว่านานๆให้ขอทีหนึ่ง
ครับ ครับ
ครับแต่เลขซองเนี่ยขอได้ทุกงวด
ครับ
เป็นเลขที่เหมาะสมกับเลขซองผมเลยเอาตอนนั้นที่ซอง เอาเลขหลวงตาเมืองมายังไม่ทำเลขซองนะคือไปขอท่านไปดูแล้วเอามาเฉยๆแต่สามรอบแต่ว่ามารอบนี้ก็คือว่าขอเป็นเลขซองของหลวงตาวัดเมืองซองที่หนึ่ง
เอามาสามรอบก็แตกสามรอบเหมือนกัน ใช่เป็นซองที่หนึ่งเลย
ซองหลวงตาวัดเมืองซองที่หนึ่ง ซองที่แล้วเขาก็ถูกนะ แต่ผมไม่ได้มา
ครับ
ครับ
เพราะว่าเอาเลของค์ดำมาออกแล้วเลยไม่ได้เอาเลขซองมา
ครับ
ตอนนั้นที่เอาเลขหลวงตาวัดเมืองมาเพราะเลของค์ดำติดเข้าพรรษา ก็คือว่าเข้ามาดี แต่รอบหลัง ก็เลยขอลูกศิษย์ตรงว่าขอเป็นเลขซอง หลวงตาวัดเมืองซองที่หนึ่ง
ครับ ใช่ท่าน
ครับ
ผมถวายซองไปประมาณ อาจจะเป็นจำนวนเงินไม่เยอะแต่ไปเป็นค่าน้ำค่าไฟที่วัดก็ได้
ครับ
คือเราใส่บุญอยู่แล้ว พระอาจารย์ว่าให้จวดเหมาะสมกับเลขซองและเลขสาร
ครับ
คือเลขที่เป็นเลขซองฝากมาน่ะ จะมีดวงทางเลขซองมากที่สุด เราก็ต้องประเมินตัวเองกันว่าเราเหมาะสมกับเลขไหน
ครับ
ครับ
ไหนก็ทำเลขมาประมาณ2 ปีแล้วก็ขอฝากเลขซองไว้กับ FC ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่าน เลขนี้เป็นเลขซองของหลวงตาวัดเมือง
เป็นรัฐบาลไทยนะ
เป็นรัฐบาลไทยล้วนๆไม่ใช่เลขลาวเป็นเลขไทยล้วนๆไม่อยากให้ท่านไปซื้อไทยแต่ไม่ใช่ซื้อลาวเพราะว่าเป็น เดี๋ยว FC จะหลงถ้าเป็นเลขลาวก็ต้องเป็นเลขซองพระอาจารย์ฝั่งลาว
ครับ
อันนี้เป็นพระฝั่งไทย
ครับ
เป็นเลขซองเหมือนกัน เป็นอันนี้เป็นเลขว่า ซองร่วมบุญแล้วกันเนาะ
ซองร่วมบุญ
ครับ
คือเป็นซองร่วมบุญดีกว่านะเป็นซองละล้านเป็นซองร่วมบุญ ซองร่วมบุญหลวงตาวัดเมืองซองที่หนึ่ง
ครับ
ครับก็คือไม่รู้จะตั้งชื่อซองคือเป็นซองร่วมบุญแล้วกัน
ครับ
เป็นเลขซองร่วมบุญ หลวงตาวัดเมืองซองที่หนึ่ง คือเลขนี้อาจจะมีเข้าไปหลุดแต่ว่าเข้าเยอะ
ครับ
เลขหลวงตาวัดเมืองถ้าใครเคยดูมาจะเป็นสองชุดมีชุดเด่นกับชุดรอง
ครับ ใช่ครับ
มีชุดเด่นหนึ่งชุดชุดรองหนึ่งชุด ท่านชอบเลขชุดไหนชุดรองหรือชุดเด่นก็คอมเมนต์มาแล้วก็จะมีวิ่งอยู่ตัวหนึ่ง เลขหลวงตาวัดเมืองถ้าใครเคยดูและติดตามมามันจะมี เด่นหนึ่งชุดรองหนึ่งชุด แล้วก็มีวิ่งหนึ่งชุด วิ่งตัวเดียวครับ ก็คือ ไม่รู้ใครจะเหมาะสมเลขไหนแต่ว่าโดยผมแล้วเนี่ย ถ้าท่านทักมาหลายคนว่าทักมาหลายหน้าแล้วแต่ผมก็ คือเราต้องหาตัวตนบุคลิกเลยเจอบางคนเหมาะกับ การขอเลขนะบางคนไปขอกับมิ่มขอกับ มิ่ม
พญาบึ้ง
พญาบึ้ง พญาบึ้ง
ต้นไม้
บางคนเหมาะกับไปขอต้นไม้แล้วแม่นบางคน ฝันแม่นบางคนเกี่ยวฝันแม่น
ครับ
บางคน ไปขอสารแล้วแม่น คือแม่นต้องแม่นแต่แม่นต้องออกการออกสื่อ มันต้องดูว่าสมพงษ์กับเราตัวไหนเนาะ
ใช่ท่าน
บางคนแม่นกับฝันฝันคนเดียวแม่นพอไปออกไม่แม่น
ครับ
บางทีผมฝันแม่นซื้อคนเดียวถูกพอไปออกช่องไม่ถูก
ใช่
แต่พอเป็นเลขซองเวลาไปออก เกี่ยวกับผมที่เล่นเลขรัฐบาลไทยกับลาวเนี่ยถ้าเกี่ยวกับพระ ก็จะถูก เนี่ย พระอาจารย์ฝั่งลาวที่เป็นซองละล้านก็ถูกแต่นี่เขาเป็นซองร่วมบุญของหลวงตาวัดเมืองใครถูกแล้วค่อยร่วมบุญด้วยกัน
ครับ
เพราะเป็นเลขซองเนี่ย อะไรที่เป็นเลขซองจะแม่น สำหรับผมนะ ถ้าเอามาถ้าไม่มีคำว่าซองก็จะไม่ค่อยถูก
ครับ
ครับ
ก็เลยทางนั้นเราเอาเลขซองดีกว่าให้ผมไปขูดต้นไม้ก็ไม่น่าจะเหมาะกับผมเนาะ
<chuckles>
ไปขุดต้นไม้ไปให้ไปขุดไปรอเม่นเอาจากดินก็ไม่ถูก จะให้ผมไปรำร่างทรง
ครับ
บุคลิกก็ไม่ได้
ครับ
ผมไม่เหมาะเป็นเหมือนวิทยากรการนำเลขนำเสนอพูดคุยเล่าเรื่องราวเรื่องเลขได้เลขมายังไง มีเลขมีค่าใช้จ่ายไหมได้มายังไง เป็นเลขซองที่เท่าไหร่
ครับ
พอเลขซองซองหนึ่งซองสองมันเริ่มมีความน่าตื่นเต้นน่าลุ้นว่าเลขพอซองนี้มาซองนี้มาซองนี้มามันมีความน่าตื่นเต้น
ครับ
ครับผม
เลยได้เลขหลวงตาวัดเมืองนี่ตั้งแต่ออก14537มา FC เริ่ม FC ไปย้อนดูคลิปเก่าแล้วคลิปเก่าเด้งขึ้นมาก็ไม่รู้
ใช่
ครับ
14537 137 FC โทรมา ว่า100กว่าสายถามหลวงตาวัดเมืองจนผมอดใจไม่ได้ต้องไปเอา
ครับ
หยุดไปเอาไม่ได้ FC ว่าหยุดเอาไม่ได้ผิดถูกไม่เป็นไร
ครับ
ครับ
ขอให้ไปเอามา แต่ว่าขอให้ช่างจรวดตั้งเป็นซองที่หนึ่งเลยมารอบนี้ให้ตั้งเริ่มเป็นซองที่หนึ่ง
โอ้
อืม
มันเลยเกิดความคิดมาว่า มันเคยมีหลวงตาทักว่าหลวงตาฝั่งลาวว่าช่างจรวดจะดังเพราะเลขซองเป็นคำพูดที่ผมจำมาปีหนึ่ง
อืม
ช่างจรวดปล่อยเลขอื่นไม่ดังเท่ากับเลขซอง จนมี FC โทรมาเป็นร้อยสายว่าไอ้ที่ออก145งวดก่อน37มันเข้าทั้งบนทั้งล่างไง
ใช่ได้
137ก็เข้าตัวตรงด้วยได้ 145ก็เข้าตัวตรงนะ
ครับ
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 มันก็เลยนึกถึงคำพูดหนึ่งที่หลวงตาที่ฝั่งลาวว่าช่างจรวด พูดเป็นภาษาลาวอ่ะ เจ้าจะดังกับเลขซองแหละ ว่าอย่างนี้นะ แล้วก็มี FC ที่โทรมาว่าให้เราเลขพระอาจารย์ฝั่งไทยบ้างหลวงตาวัดเมืองแต่ว่าให้เป็นซองที่หนึ่ง
อืม
ให้ตั้งชื่อซองร่วมบุญซองร่วมบุญซองที่หนึ่ง
ครับ
ซองร่วมบุญซองที่หนึ่งนั่นเป็นซองละล้านนี่เป็น
ครับ
ซองร่วมบุญแล้วกันซองร่วมบุญซองที่หนึ่ง
ครับผม
เราได้เลขมาแล้วว่าเลขเนี้ย ถ้าครั้งก่อนผมต้องไปสองครั้งมาถึงได้เลข
ครับ
หนึ่งมันเสียเวลาหนึ่งสองแล้วเสียเวลาคุยลูกศิษย์สองเสียเวลาต้องไปนั่งเฝ้า ต้องเสียขอเวลาต้องไปนั่งเฝ้าทำขันน้ำมนต์ถ้างั้นผมถวายซองไปเลย
ครับ
เอาเลขมาให้ผมแล้ว เอาเลขมาเลยดีกว่ามันจะง่ายดี
ครับ
เพราะผมเวลาออกคลิปต้องเหมือนคุยเป็น สัมพันธ์กันกับ FC เนาะ
ครับ
ครับ
ก็คือไม่ต้องไปนั่งรอเหมือนเลขร่างทรงต้องไปนั่งรอธูปกว่าธูปจะ ทำพิธีพระอาจารย์ทำทีเสร็จใช้เวลานานเนาะ
ครับ
ครับ
ครับต้องมาทำต้องสวดมนต์อะไรต้องเราไม่เหมาะที่จะไปอย่างนั้นเพราะดวงบุคลิกดวงเราไม่เหมือนกัน
ครับ
ครับ ชอบไปเหมือนกันผมอาจจะเหมาะสมกับการเหมือน นำเลขมาบอกเล่า
ครับ
แล้วพูดคุยแล้วเลขออก เนี่ยนำเสนอแบบนี้การนำเสนอแต่ละคนไม่เหมือนกันไม่ว่าแต่ละช่อง
ครับ
YouTube สายมวยคนก็จะการนำเสนอก็จะไม่เหมือนกัน
ครับ
ครับเราก็จะเป็นสายเหมือนวิทยากรคุยพูดคุยกันแล้วบอกเลขเล่า
ใช่
ก็เลยเป็นซองที่มาของซองร่วมบุญหลวงตาวัดเมืองซองที่หนึ่งเรามาลุ้นกัน
เรามาลุ้นกันมา
ครับ
ครับ
ลุ้น FC ลุ้นลุ้น
ลุ้นลุ้น
เลขนี้มาเคยทำปีหนึ่งไม่เคยหลุดมาแล้ว
ใช่ ตอนนี้เรามาเริ่มซองแรกเลย
นี่ ซองแรกนี่
เปิดแล้วเปิดแล้ว
คือเป็นเลขหลวงตาวัดเมืองซองที่1 FC เป็นคนให้เน้นแล้วชื่อว่าร่วมบุญผมก็เลยถาม FC ว่าให้ตั้งชื่อซองไหนคือมี FC บอกว่าให้เป็นซองร่วมบุญ หลวงตาวัดเมืองผมเลยเขียนว่าร่วมบุญไว้
ครับ
ครับก็คือว่า เลขในชุดแรกเนี่ย96059เนี่ย96059อันนี้ชุดรองชุดเด่นเนาะ
ชุดเด่นเนาะ
และชุดรองก็คือ98561นี่เป็นชุดรองคือชุดเด่นอยู่บน วิ่ง9อันนี้ ซองได้มายังไงก็เป็นอย่างนั้นเพราะว่าคนที่ให้ซองมา ห้ามสลับเลขห้ามเปลี่ยนตำแหน่ง
อืม
ใช้ความซื่อสัตย์ต่อกัน
ครับ
ผิดก็ผิดถูกก็ถูกวัดดวงไปเลยเลขไม่เยอะ
ผม
<coughs> ท่านชอบตัวไหนคอมเมนต์มา FC ขอแค่1คอมเมนต์ผมดีใจกด1ไลค์แล้วก็ขอ7แชร์ ใครดูคลิปช่างจรวดขอ7แชร์
ครับ
ถ้า7แชร์ท่านก็จะโชคดี
ครับ
ครับซองนี้เป็นซองหลวงตาวัดเมืองซองที่1ถือว่าเป็นซองร่วมบุญ
ครับ
งวดต่อไปผมจะเอาซองมาให้ดู
อืม
ครับวันนี้คือมาเพราะว่าซองที่เขียนมาเป็นตัวหนังสือเล็กๆแต่ซองนั้นเป็นซองจริงที่มาครับซองนั้นถวายปัจจัยไปเป็นค่าน้ำค่าไฟให้พระอาจารย์
เดี๋ยวให้
เข้าไม่เข้าไม่รู้ ผิดหรือจะถูกผมไม่รู้แต่ว่าเป็นเลขที่น่าสนใจ
ครับ
ครับเดี๋ยวให้ ช่างจรวดให้ FC เข้ามาใหม่เนาะ
ครับ
ให้อธิบายว่า เลขหลวงตาวัดเมืองนี่ไปยังไงมายังไงถึง
เลขหลวงตาวัดเมืองก่อนที่จะเป็นเลขมาเนี่ยผมขับรถให้พระ
ครับ
ก็ไปโรงทานหลายวัดแล้วก็รู้จักกับ
ครับ
ลูกศิษย์วัดด้วยกัน
ครับ
เขาคุยเรื่องเลขเลยเขาก็ถูกกันมาถูกเฮ้ๆกันมาก็นับเงินแบ่งกัน ผมก็เลยไม่มีผมก็เลยอยากได้เลขมาก็ไปตีสนิทกับลูกศิษย์วัด
ครับ
เพราะเลขว่าเขาให้ไม่ได้มันจะเป็นเลขเฉพาะกลุ่มพวกเขาให้ไม่ได้เด็ดขาด
อืม
ด้วยความมุ่งมานะผมก็เลย หลวงตาวัดนี้เราก็เคยรู้จักก็เลยไปขอทำหลวงตาตั้งว่าปฏิเสธท่านก็ให้นะ แต่ขอว่าให้มานั่งอยู่ในพิธีด้วยเผื่อไม่เชื่อ
ครับ
ครับ
อืม
ก็เลยลองไปนั่งดูมันก็จริงที่เขาทำจริงแรกเราต้องไปพิสูจน์ตัวเองก่อน แล้วก็เข้ามา4 งวด3 งวดติดอ่ะ แต่ในปีหนึ่งนั้นเขาไม่เคยผิดเลยแต่ว่าตอนนั้นมันออกเลขแล้วดังมาก
ครับ
เลขเลยหลุดทีนี้
ครับ
ลูกศิษย์ก็เลยกักไม่ให้เลขอีกว่าเอ๊ะเอาไปออกเยอะหรือเปล่าไม่ถูก
อืม
แต่ว่าผมมันนึกผมก็เลยปล่อยไป2-3 งวดไม่ได้ไปมา
ครับ
ครับ
แต่เขาก็ถูกพอเราปล่อยอ้าวก็ถูกอีก
ตรงนี้
ยะ นี่ก็ยังไม่ไปเอาจน FC ร้องมันออก14537ที่ผมเคยปล่อยแล้วมันถูก
ครับ
ครับ
FC เลยเรียกร้องมาแล้วว่าให้ไปเอาว่าแต่ว่าช่างจรวดอะ เลขสารนานๆให้ขอทีหนึ่งสารดำอ่ะให้เขาขอเองถูกเองขอเองถูกเองใครอยากขอเองถูกเองเหมือนที่เขามาขอเองถูกเองทุกคนจะมีดวงไม่เหมือนกัน
อ่า อ่า ครับ
ขอเลขสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะสามารถขอเองถูกเองจะเยอะเอาปล่อยคลิปถูกน้อย
ครับ
ช่างจรวดเอามาช่างจรวดต้องปล่อยเป็นเลขซองเลย
อื ม
ถ้าเอาเลขมาปล่อยขอให้เขียนคำว่าซองอ่ะ
ครับ
จะมีชัยไปกว่าครึ่ง ก็เลยพระอาจารย์ที่ฝั่งลาวก็เป็นเลขซองซองละล้านนี่เป็นซองร่วมบุญ ก็ถือว่าขอให้ซองที่หนึ่งอ่ะให้เข้าไปเลย
ครับ
คือเลขนี้มันมีที่มาคือเป็นเลขที่ขันน้ำมนต์เหมือนกัน เลขขันน้ำมนต์แต่ว่าใส่พระเครื่องในขันน้ำมนต์แล้วนั่งสวด
ครับ
แล้วเป็นตัวเลขมันจะลอยมาเหมือนเป็นเลขเป็นเงาเลขขึ้นมาไม่ใช่หยดน้ำตาเทียน
โอ้
เลขที่จากผมนั่งดูแล้วไปพิสูจน์อ่ะจะเป็นอย่างนั้นคือเลขเอาพระเครื่องไว้ในบาตรสวดมาแล้ว น้ำในบาตรจะกระเพื่อม แล้วจะเป็นเงาเลขขึ้นในเวลาส่องไฟไปเป็นเงาเลขขึ้นในบาตร ครับ
โอ้
ทำพิธีสองครั้งต้นงวดกับท้ายงวด หรือไม่ก็อยู่ที่วันว่าพระท่านว่างวันไหน ครับอาจจะวัน งวดเด่นวันนี้อีก2-3 วันมันเป็นวันเหมาะก็จะเป็นอีกงวดหนึ่งอาจจะทำ วันไม่วันคือทำสองทุกงวดต้องทำสองครั้ง
อืม
อยู่ที่ว่าท่านจะว่างช่วงไหน
ครับ
ครับหรือเป็นวันดีท่านก็จะถือฤกษ์ของท่าน ครับแต่ว่าเวลาผมไปขอเนี่ย ก็เวลามันใส่ซองให้เนี่ย ขอสองรอบเลยทีเดียวเลยว่าถ้าผมใส่ไปสองซอง ผมก็คงจะไม่มีตังค์เนาะ
<chuckles>
คือใส่ซองเดียวก็สองชุดเด่นชุดรองไปเลย
ครับ
ครับ
ก็คือตอนไม่ออกก็เกริ่นกับลูกศิษย์แล้วว่างวดนี้ FC โทรมาว่าอยากได้เลขซองที่หนึ่งของหลวงตาวัดเมืองอ่ะ ขอชุดเด่นชุดรองในใบเดียวกันเลย
อืม
ไปคุยกับหลวงตาไงก็ได้ขอใบเดียวชุดเด่นชุดรองแล้วดูวิ่ง ว่ามีคนเรียกร้องมา ค่าซองเนี่ยผมจัดการให้ผมก็ใส่ซองไปให้เป็นค่าน้ำค่าไฟของพระอาจารย์ไปเลย
ครับ
ครับก็เลยได้เลขตัวนี้มา
อืม
เลขนี้เป็นที่มาของเลขหลวงตาวัดเมืองที่คนเรียกร้องมา
ครับ
เลขนี้9มาเยอะจังเลยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
<chuckles>
อืม
พอชุดเด่นก็มา9ชุดรองก็มา9 960 59 985 61
ครับ
9เป็น6 6เป็น9ได้นะท่านเนาะ
ครับผม9ทีนี้ถ้าผมชอบไม่เหมือนใครผมชอบ 96ผมชอบเนี่ย96ผมชอบ96กับ98แล้วก็80ผมชอบมองมันจะมาแต่อยู่ในชุดนี้ของเลขหลวงตามาเลย
เออ
ผมชอบเหมือนกัน
ครับ
วันหน้าใครจะซื้อไวบอร์ดให้ก็ซื้อมาให้เด้อ
ซึ่งมัน
นี่ครับ ฝากในอ้อมอกผมจะท่านเลขหลวงตาเมืองปีหนึ่งไม่เคยหลุดนะแต่ตัวเอามาตอนหลังผมไม่ได้เขียนว่าซองเลยเขียนซองไม่เป็น
ครับ ครับ
อืม
เป็นซองร่วมบุญซองที่หนึ่ง เลขนี้เป็นเลขหลวงตาวัดเมืองที่คนยังจำติดตาตึงใจที่เข้ามา3 งวดติด
ครับ
ครับ
ที่ได้ทำ ผมอาจจะเหมาะสมกับเลขพระ มากกว่า กับเลขผีน่าจะรอง
อืม
อืม
ก็เลยเป็นเลขของเกี่ยวกับหลวงตา เลขซองร่วมบุญ
ครับ
FC เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ ขอให้ถูกว่าคนเรา ดวงแต่คนเราไม่เหมือนกันเนาะ
ครับ
ครับ
ผมปล่อยเลขมา2 ปีก็ถือว่า เริ่มหาตัวตนที่เจอแล้วแหละ ว่า ผมไม่เหมาะกับเลขอย่างอื่นเลย บอก ลงมาคือเลขพระเลขที่เกี่ยวกับพระ
ครับ
ครับ
เราลงมาเกี่ยวกับศาลเรามาก็เกี่ยวกับผี
ครับ
แต่ถ้าทำให้โด่งดังเปรี้ยงปร้างก็ซองเลขซองนี่แหละ
ครับผม
ก็ฝากซองล้านลาวพัฒนาของพระอาจารย์ฝั่งลาว ฝากเลขของหลวงตาวัดเมือง ของฝั่งไทย
ครับ
ส่งร่วมบุญกันเลขนี้ลองหยิบเอาไปดูพิจารณาดูว่าก่อนลงทุน ขอให้ท่านเอาไปพิจารณาดูว่า เลขนี้ พอจะมาไหมหรือเอาไปเทียบกับ
ครับ
สำนักอื่นก่อน
ครับ
เผื่อท่านได้ถ้ามันตรงกันแล้วท่านค่อยซื้อมันจะประหยัดงบ
อืม
ถ้าซื้อหลายสำนักหลายเลขมันก็จะหนัก
ครับ
เอาสำนักของหลวงตาวัดเมืองไปดูแล้วก็ไปเทียบ ว่าเลขมันตรงกันไหมถ้าตรงกันแล้วค่อยซื้อ
ครับ
ผิดถูกผมไม่รู้แต่ว่าเอามาตาม FC เรียกร้อง
เราก็ทำเป็นแค่แนวทางเนาะท่านเนาะ
ทุกอย่างวางไว้เป็นแนวทาง
ครับ
อาจจะแตกไทยมา3ตัวตรง ก็มีใครรู้
อืม
เพราะว่าช่องสองช่องนี้เคยมาถ่ายแล้ว
หมายถึงว่าเปิด เลขสามตัว
แตกสามครับ
ถ่ายสองช่องเนี่ยแตก3ตัว ครับ แล้วไม่ได้ไปเอาแตก3ตัวแตก2ตัวอย่างที่14537เลขที่เคย
ครับ
อืม
ทำไมผมถึงไปเอามาของตามเพราะว่าทนคำเรียกร้องไม่ไหว
อืม FC ตามหาบ่อยเนาะ
FC ถามหาว่าขอเลขหลวงตาเถอะช่างจรวดเหมาะกับเลขพระและเลขซอง
อืม
มันทำให้สะกิดใจงั้นเอาก็เอามาก็คือ เลขถามว่าเยอะไหมไม่เยอะ2ตัว2ชุดน้อยกว่าเลขเรา
ครับ
นิดหนึ่งเพราะว่า แต่ก็สูสีกันเพราะว่า960 59อาจจะเป็น56ก็ได้
ครับ
985 61อาจจะเป็น91ก็ได้
ครับผม
มันเปลี่ยนไปหลายทางแต่ว่าผมชอบแค่นี้ประมาณนี้เล็บซีไปเสียงดู
ครับ
อืม
ครับ
ครับ
แล้ววิถีชาวบ้านที่เรียกไปก็น่าจะ ตามเป็นตามโค้งสุดท้ายหรืออาจจะมาเองหรืออาจจะโทรหาช่างจรวดว่า
ครับ ก็
มีความฝันเกี่ยวข้องกับตัวเลขที่ซองไหมเนาะท่านเนาะ
ใช่ครับผม
อาจจะฝัน นะครับพี่น้องครับ
ครับนี่เอาไป
เดี๋ยวให้ ช่างจรวดให้พร FC หน่อยครับผม
ก็ วันที่ 16 ธันวาคม 2518 ก็ให้ FC เอาเลขหลวงตาวัดเมืองซองที่1
ครับ
ครับ
เป็นซองเบิกฤกษ์
เปิด
ครับ
ซองที่ 1ซองเบิกฤกษ์เปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงให้
เรื่องเลยเนาะ
FC เอาไปซื้อมีโชคมีลาภทุกท่านเฮงๆปังๆร่ำรวยครับผม
ครับผม
ครับครับที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีเรียบง่ายต้องขอขอบคุณช่างจรวดนะครับพี่น้องครับที่หาแนวทางดีๆเป็นรัฐบาลไทยในวันที่ 16 ธันวาคม 2568นะครับพี่น้องครับ ขอให้ FC ถูก 3 ตัวตรงๆเฮงๆไปด้วยกันเด้อสาธุสวัสดีครับ
ครับ